นี่ก็เพิ่นอยู่อันมาส่งหญ้าอยู่ทางบ้าน โคก บ้าน ดงบ้านดงเด้อเนาะหั่นเนาะบ้านดงสวรรค์เนาะ บ้านดงสวรรค์ ก็เพิ่นก็บ่ว่าแต่เพิ่นบ่เลี้ยงแต่งัวเด้เพิ่นมีควายพร้อมพี่น้องเดี๋ยว พาเบิ่งคอกควายเพิ่นก่อน เพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายแม่ เพิ่นก็อัน ขายอันทุเรียนอยู่สว่างเพิ่นล่ะขายทุเรียน นี่พี่น้องเพิ่นมีควายอยู่เด้ อันนี้ควายแม่นี่ก็คือสิเป็นแม่ พันธุ์ดีอยู่ตัวนี้แม่สิใหญ่อยู่ โครงสร้างก็ดีอยู่นี่พี่น้อง นี่สาน้ำเพิ่นให้ควายนอน แต่ว่าอย่าให้กินน้ำแบบนี้น้ำมันสกปรกน้ำมันเสีย แม่นี่ใหญ่อยู่เป็นแม่เป็นควายแม่ แต่ว่ามันตัวเดียวเด้พี่น้องเพิ่นมีหลายตัวอยู่เด้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง แต่เป็นลูกบักหยังบ่แต่ว่าหันสิแม่นลูกดีอยู่แต่ว่ามันหัน ขาดสารอาหารพี่น้องเลี้ยงบ่เก่ง เลี้ยงนี่แหละพี่น้องเลี้ยงบ่เก่งเลี้ยงอันหญ้าบ่ถึงอาหารบ่ถึงมันสิเป็นทรงนี่แหละ ควายนี่เป็นตัวดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นหันเลี้ยงบ่ถึงมันแหม สูงดีอยู่เด้ หน้าก็คมอยู่ แต่ว่าขาดเนี่ย หอยให้มันผมเลี้ยงมันปึกพุ่นเด้อนี่ พี่น้องอันแม่นี่สงสัยสิเป็นนางเอกเพิ่นในในในฟาร์มเพิ่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งในฟาร์มเพิ่นอีกพี่น้องเพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายล่ะไปเบิ่งฟาร์มเพิ่น เพิ่นมีควายน้อยหรือควายใหญ่พี่น้อง คนที่มีกระตังที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นค้าขายเพิ่นก็มี มีเงิน พอได้อัน นั่นพี่น้องพอได้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเวลานี่พี่น้องมาเบิ่งควาย ตัวเมื่อกี้นี่ควายตัวเมื่อกี้นี่เป็นควายสิพันธุ์ดีอยู่ อันนี้เป็นควายน้อยพี่น้อง เพิ่นว่ามีอยู่หลายอยู่เด้ เพิ่งว่ามันเศร้าพุ่นบ่พี่น้อง เออ เศร้า แต่ว่าควายนี่เออสิอ้วนจักหน่อยอยู่ โอ้ควายเถือกพี่น้อง เป็นควายผู้ โอ้มันหลายมันก็จอยธรรมดาเด้มันหลายเราเลี้ยงควายน้อยพี่น้อง โอ้มีแต่ควายเนื้อควาย นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอัน มีทุนเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ควายมันถูก ไปซื้อมาอัดไว้โลดนี่ให้มีที่หลายๆนี่ ซื้อแต่รุ่นนี้ละมาใส่คอกไว้มันยั่วยั่วจังซี่พี่น้อง เลี้ยงต้องมีฟางมีฟางมีสวนหญ้า มาเลี้ยงไว้จังซี่เป็นเงินได้พี่น้องเวลามันดีดราคามันดีดขึ้นเฮาก็ขาย แต่ว่าเฮาต้องพยายามเฮ็ดสวนหญ้า ปลูกหญ้าหลายๆนี่แหละคือเพิ่นสั่งหญ้าผมมานี่แหละ อันนี้เพิ่นเลี้ยงมันบ่มีสวนหญ้าเพิ่นก็เลยยาก ยากจักหน่อย ว่ามันเศร้าปลายเพิ่นว่าพี่น้องนี่ม่วนไหมควายไหม ควายเถิกทองหลาย ซ้ำนี่ก็ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นสี่หมื่นห้าในตลาด ควายดอนก็มี โอ้ควายเถิกบักดอนนี่มันเถิก อันนี้ก็เถิกพี่น้อง โอ้ส่วนมากมีแต่ควายเถิกควายผู้ แต่ว่าถ้าหญ้าถึงนี่มันเป็นมีปัญหาพี่น้องควายนี่กินกินหญ้าบ่เลือก มีหยังก็ตักมาให้เพิ่นกินโลดมีหญ้ามีหยังก็ตักมา ปลูกหญ้าแล้วก็ มันมักยีดนี่ก็อ้วนดีเด้พี่น้องเด้อควายนี่ อ้วนดีเด้ ห้างหญ้าเพิ่นก็ มาตรฐานอยู่ห้างหญ้าเพิ่น ห้างปูนจบเจียอยู่แต่ว่ามันก็ สงสัยขาดการดูแล อืม นี่พี่น้องผมสิแนะนำถ้าผู้ใดมีที่เด้อพี่น้องเด้อ มีที่สักจักสิบไร่นี่ ซื้อไว้ยักสี่สิบห้าสิบตัวรุ่นเอารุ่นนี้ล่ะพี่น้องรุ่นลึกถึกนี่ล่ะ ไปเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารสมบูรณ์ปลูกหญ้าไว้ สักห้าไร่หกไร่นี่หญ้าเพียงกว่าลานี่พี่น้อง ตัดไม้เพิ่นกินหรือว่ามีแปลงปล่อยนี่ผมว่านี่ฉีดยาวัคซีนยาถ่ายพยาธิเพิ่นนี่ หรือหาแต่ควายแม่ก็ได้ตัวนี้หน่อยมันยังบ่แพงเริ่มต้นจากตัวนี้หน่อยไป มันยังบ่แพงหาเสือน้ำตลาด ไปหาเสือเทียละตัวสองตัวมามัน หลายหลายอีกมันพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวควายมันถูกอยู่ ซื้อมาเลี้ยงคือจังเพิ่นนี่นะแต่ว่าเพิ่นมันเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ก็ถือว่าคือสิบ่ได้สอบถามเพิ่นปานใดพี่น้อง บ่ได้สอบถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นยาก ก็เลยล่วงหน้ามาเอาหญ้ามาลงก็สิกลับไปร้านเพิ่นพุ่นละ ไปอัน บอกวิธีการปลูกปลูกแบบใด ที่เราเป็นจั่งใดบ่เห็นว่าที่เราเราสิปลูกทางใดก็ให้เราอยู่นำก็พอได้คุยนำเราอยู่ อันเราเพิ่นยากแฮงพี่น้อง ก็เลยล่วงหน้ามาก่อนเพิ่น ก็ มาพามาชม งานกิจการเพิ่นเป็น เลี้ยงควายพี่น้อง อยู่ทางบ้าน ดงสวรรค์ทางเขาอัน ทางเขาอันสว่างนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากขายอยู่เพิ่นว่าหันตัวใดมีพอราคาเป็นตาขายมันก็สิขายออก เพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นบ่หลาย นี่แหละพี่น้อง หันผู้ใดอยากเลี้ยงก็หามาเลี้ยงไว้โลดพี่น้องนี่ หาเสือควายแม่ควายเถิกหน่อยมันบ่แพงดอกช่วงนี้ ซื้อมาเลี้ยงไว้ แต่ว่าแนะนำให้เฮ็ดสวนหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเลี้ยงละลาจังสิบ่ได้เด้ต้องมีสวนหญ้าเด้เลี้ยงละลามันก็สิจ่อยนี่แหล้ว จ่อยมาผัด อ้วนละดีพี่ละงามเด้แต่เก่าเพิ่นว่า ถ้าจ่อยละขี้ร้ายทันทีเด้ นี่ แนะนำให้ปลูกหญ้าพี่น้องปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหันเฮาเฮ็ดเป็นจริงๆจังๆมันก็ได้นะมันอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าต้องมีเวลาใส่ใจเพิ่นแหน่จักหน่อย ดูแลเพิ่นแหน่ให้หญ้าเพิ่นแหน่แต่ว่างัวมันสิเลี้ยงยากกว่าควายควายให้เลี้ยงง่าย ควายเลี้ยงง่ายแต่ว่างัวนี่เลี้ยงยาก แต่ว่าถ้ามีที่มีทางดีๆเอาหญ้าไปลงพี่น้อง หญ้าแพงกว่าลานี่ไปลง นี่ ผู้ใดอยากได้หญ้าก็โทรมาสั่งนำพ่อวิมลเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าพันธุ์พี่น้องโลละสี่บาทไปเอาเอง เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หก ส่งก็มาส่งอยู่พี่น้องเอาเป็นตัน เป็นตันแถวสว่างเป็นตันหรือว่าห้าร้อยโลนี่ส่งโลละห้าบาทหกบาท แล้วจะใกล้ไก่พี่น้อง อันนี้เฉียดอยู่ในสว่างเฮานี่ห้าบาทก็ได้อยู่ แต่ว่าหันจะออกจากสว่างได้อยู่ในพื้นที่สว่างใกล้ๆทางดำ เพราะว่าทุกวันเสาร์ผมมาถ่ายคลิปผมก็สิแก้มานำได้อยู่ ขายในราคาเกษตรกรพี่น้อง หญ้าเพิ่นสั่งมานี่ก็ พ่อหลายรายอยู่เด้นี่หญ้างามๆพี่น้องช่วงนี้หญ้า กำลังอายุกำลังได้ปลูกแช่น้ำปลูกแช่น้ำไปมันต้องมัก ที่ต้องเป็นที่มีน้ำเด้พี่น้องเออมันต้องมีสาน้ำสูบน้ำใส่เฮ็ดเป็นตมคือเฮาอัน สิตกกานี่ล่ะว่านแช่น้ำไว้โลดเพราะว่าหญ้านี่มันมันแก่แล้ว ท่อนพันธุ์ถือว่าท่อนพันธุ์มันแก่แล้ว ว่านใส่แล้วลูบเอาไม้เต็งใส่ตมไว้แล้ว เอาน้ำพรมจักหน่อยให้น้ำมันพอจีเจียนี่ สามารถ เกิดไว้แล้วก็เอาฝุ่นใส่แล้วเลี้ยง ควายเลี้ยงงัวได้เป็นฟาร์มพุ่นแหล้วแต่ว่าหันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบบ่มีอัน สวนหญ้านี่มันอยากลำบากอยู่เด้ ทั้งผมนั่นมีอยู่สวนหญ้าแต่ว่างัวบ่ค่อยได้กินแม่มีแต่ขายกับขาย ขายเอาเงินซะก่อนเพราะว่าช่วงเขาเจ้าซื้อก็ต้องขายซะก่อน คันเขาเจ้าบ่ซื้อจักสิขายให้ไผเด้พี่น้องคันเขาบ่มีคนซื้อก็ให้งัว เพราะว่า งัวมันอันนั้นอยู่แล้วพี่น้อง งัวควายผมมันมีหลายอยู่แล้วบ่ต้องห่วง อันนี้ก็เพิ่นอยากเอาเฮ็ดพันธุ์ก็เทิงแจกเทิงแถมขายพี่น้องบ่แม่นว่าขายแบบพอละหามพอแล้ว บ่แม่นขายแบบหน้าเลือดเด้พี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นน่ะ ขายหญ้าอยู่นี่เงิน สามพัน นึงเด้พี่น้อง มาส่งฮอดหม้องแต่ว่าหันบ่บ่ไกลก็ส่งได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจังโทรมาหาพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาส่งหญ้ากับพาชมฟาร์มกิจการเพิ่นทั้งบ้าน ดงสวรรค์อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ